โอเอโอเอลูกวันนี้อากาศดีเนาะพ่อพามาเดินเล่นนะดูสินี่โอ้มีสัตว์เต็มไปหมดเลย ร้องทำไมอะลูกโอ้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 พ่อมาแล้วพ่อมาแล้วอืม สงสัยจะหิวนมเดี๋ยวพ่อพาไปหาแม่นะโอเคโอเคแม่แม่ลูกหิวนมโอ้โอเคโอเคโอเคไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องนี่ไงเจอแม่แล้วแม่จ๋า
คุณพ่อเลโอช่วยอุ้มลูกออกมาหน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้โอ้ลูกแหมร้องใหญ่เลยนะนี่โอ้ย
ปาโธ่แม่ผมก็นึกว่านายเลโอแอบซุกลูกซุกภรรยาไว้ครับแต่ที่ไหนได้น้องเบบีในรถเข็นที่นายเลโอพาชมนกชมไม้อุ้มป้อนนมอย่างทนุถนอมอยู่นี้คือน้องลิงชิมแปนซีลูกสาวสุดที่ love ของคุณเบลเล่ครับที่เธอนั้นเลี้ยงน้องลิซ่าลิงชิมแปนซีเพศเมียตัวนี้อย่างกับเด็กทารกจนชิมแปนซีตัวนี้เหมือนจะเป็นลูกคนยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
ถามจริงนี่คือลูกเราจริงๆเลยใช่ไหม
ใช่ นี่เป็นลูกเลยค่ะ เลี้ยงเหมือนลูกทุกอย่างเลยค่ะ
เหรอแต่ว่า
ใช่
โอ้โหเราดูเป็นคุณแม่ที่แบบยังสาวยังสวยอยู่เลยน้องเบลเล่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสอง ค่ะ
ยี่สิบสองเองคือเราเลี้ยงแบบ เหมือนลูกคน
เหมือนลูก ใช่ ทุกอย่างเหมือนเด็กเลยค่ะ
อ่ะงั้นถามจุดเริ่มต้นก่อนเราไปได้น้องลิซ่ามาเนี่ยได้ยังไงครับ
อ๋อ พอดีว่าแม่เขาคลอดออกมาแล้วแม่เขาเอ่อ
อืม
ทำร้ายเขานิดหนึ่งอะค่ะ เราก็เลยแยกออกมา แล้วเราก็เลยมาดูแลเอง
ก็คือดูแลตั้งแต่ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ เกิดวันแรกก็เอามาเลี้ยงเลยค่ะ
เอาแล้วพอหลังจากที่เรามาดูแลปุ๊บเนี่ย ก็คือเลี้ยงมายาวๆเลยเหรอ
เลี้ยงมาตลอดใช่ค่ะ เลี้ยงมา
เพราะอะไรทำไมถึงไม่เอาไปกลับให้คุณแม่เขาเลี้ยง
อ๋ออันนี้คืนไม่ได้แล้วอะค่ะ เพราะว่าเขาไม่เอาแล้วอะค่ะ แม่เขาจะจำแล้วอะค่ะ
ก็คือเหมือนเหมือนเวลาลูกเอ่อกับแม่ที่เขาห่างกันปุ๊บเนี่ยกลับมาเจอกันอีกทีเขาจะเขาจะจำกันไม่ได้เหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
น้องลิซ่าครับเป็นลิงชิมแปนซีเพศเมียวัยเจ็ดเดือนครับลูกสาวสุดที่รักของคุณเบลเล่เจ้าของเพจและ Channel YouTube เบลเล่จังเกิลครับซึ่งคุณเบลเล่เธอได้ฉายาเจ้าแม่ของสัตว์ทั้งปวงเพราะว่าเธอจะถ่ายทำเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของตัวเองที่อยู่กับสัตว์นานาชนิดไม่ว่าจะเป็นเสือโคร่งเสือขาวจระเข้เต่าลิงและสัตว์อื่นๆอีกมากมายภายในฟาร์มจระเข้สวนสัตว์สมุทรปราการครับซึ่งล่าสุดนี้ครับคุณเบลเล่ก็เป็นแม่บุญธรรมของน้องลิซ่าวันนี้ครับเราจะได้เห็นความน่ารักและความผูกพันระหว่างแม่ลูกคู่นี้ลิงชิมแปนซีแต่ถูกเลี้ยงเหมือนเป็นลูกคนว่าจะน่ารักขนาดไหนครับ
โอเคครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในบ้านนะครับของน้องลิซ่าเรียบร้อยนะครับมุมนี้คือมุมอะไร
ใช่ เป็นเหมือนห้อง ห้องนั่งเล่นน่ะค่ะของลิซ่า
เออเป็นห้องนั่งเล่นนะครับที่เหมือนกับเวลาเราไปบ้านคนที่มีลูกอ่อน
ใช่ๆ
บรรยากาศจะแบบนี้เป็นห้องนั่งเล่นหลักนะแต่ว่าจะมีของข้าวของเครื่องใช้เด็กเต็มไปหมดเลยอย่างแรกเลยอุปกรณ์ที่ต้องมีในการเลี้ยงลิซ่าคือ
ของ Pampers ค่ะ ต้องมีก่อน
ไซส์อะไรครับ
ใช้ Newborn ค่ะ
เออ
ใช่
อันนี้คือทั่วๆไปเลย
ทั่วไปเลยค่ะ
แพมเพิร์สเด็กเลยเงี้ยครับ
ใช่ค่ะใช่
อ่าฮะมีอะไรอีก
อันนี้ก็เป็นที่เปลี่ยน Pampers อะค่ะ เป็นที่เบาะรอง ใช่ แล้วก็ให้เขานอน แล้วก็เปลี่ยน Pampers ก็จะมีหมอนวางอย่างงี้
อ่าฮะ
แล้วก็จับเขานอน แล้วก็เปลี่ยน
เอาแล้วอย่างเงี้ยคืออย่างน้องเบลเล่เองก็คือยังเป็นวัยรุ่นอยู่เนี่ยอายุยี่สิบสองเนี่ยแทนที่เราจะออกไปแบบสนุกสนานเฮฮากับเพื่อนมาใช้ชีวิตเป็นคุณแม่ลูกอ่อนเนี่ยมันโอเคไหมอะชอบไหม
โอเคนะคะเพราะไม่ชอบเพราะว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาเบลก็อยู่กับสัตว์เล็กอยู่แล้วอะค่ะก็จะมีดูแลเรื่องเสือเรื่องเอ่อจระเข้เต่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปกติก็อยู่บ้านอยู่แล้วไม่ได้ไปไหนอะค่ะ
เห็นบอกว่าตอนวันที่มาแรกๆเนี่ยคือต้องตื่นทุกสองชั่วโมงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเหมือนเลี้ยงเด็กเลยค่ะก็ทุกสองชั่วโมงแล้วพอเริ่มโตขึ้นก็จะขยับมาเป็นสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนเล็กๆก็พอครบสองชั่วโมงปุ๊บก็จะกรี๊ดร้องและเรียกหานมจะกินนมแต่พอโตขึ้นมาก็จะไม่มีแล้วค่ะเขาก็จะตื่นขึ้นมานั่งโยกเยกรอเรามาป้อนเองอะค่ะ
อืม อ๋อ แล้วน้องเบลเล่เลี้ยงลิซ่าเนี่ยใกล้ชิดขนาดไหน
นอนด้วยกันเลยค่ะ เอาไปนอนโอ๋แล้วแบบกล่อมนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอโตขึ้นเขาก็จะแบบไม่ค่อยให้ยอมให้เรานั่นแหละเขาจะแบบขอเล่นก่อน
อืม ครับ
แล้วเขาก็จะนอนเอง
เห็นคุณเบเล่เลี้ยงน้องลิซ่าแบบนี้ครับอย่าคิดว่าจะเลี้ยงง่ายๆนะครับเพราะการนำลูกลิงมาเลี้ยงตั้งแต่แรกเกิดครับก็ไม่ได้ต่างอะไรจากการเลี้ยงเด็กทารกครับแทบจะต้องประคบประหงมทุกอย่างข้าวของเครื่องใช้ต่างๆก็ต้องใช้เหมือนกับเด็กทารกแรกเกิดไม่ว่าจะเป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูปนมผงก็ต้องใช้อย่างดีครับแต่ที่เห็นจะมากที่สุดก็คือเรื่องเสื้อผ้านะครับแหมเพราะว่าคุณเบเล่เธอชอบแต่งตัวให้น้องลิซ่าครับซึ่งตอนนี้ก็มีมากกว่าสี่สิบชุดเข้าไปแล้วครับไม่ว่าจะเทศกาลอะไรลิซ่ามีใส่ตามเทรนด์ทุกชุดครับทั้งตรุษจีนปีใหม่วันเด็กแล้วก็อีกเพียบเลยทีเดียวไปจนถึงกระทั่งของเล่นมีที่นอนส่วนตัวครับพร้อมด้วยโมบายกล่อมนอนครับแม่นี่ทำไมบอกว่าที่เลี้ยงอยู่คือลูกลิงชิมแปนซีหลายคนเห็นข้าวของเครื่องใช้ก็น่าจะคิดว่าเลี้ยงเด็กทารกอย่างแน่นอน
เบลเล่ครับเรื่องนี้เบลเล่อายุยี่สิบสองเนี่ยก็ยังไม่เคยมีลูกไม่เคยเลี้ยงเด็กจริงๆเนี่ยเราไปเรียนรู้วิธีการเลี้ยงน้องมาได้ไงครับ
ส่วนใหญ่คุณแม่ของเบลเล่ค่ะก็จะเป็นคนสอนให้ว่าแบบเออต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้นะเราก็เรียนรู้จากตรงนั้นนะคะ
เห็นบอกว่าลิซ่าเนี่ยติดคุณแม่อุ๋มมาก
ใช่ค่ะเพราะว่าคุณแม่เป็นคนอุ้มลิซ่าคนแรกลิงเนี่ยจะจำได้ว่าใครอุ้มเขาคนแรกเขาก็จะจำคนนั้นแล้วเขาก็จะติดคนนั้นเลยถึงแม้ว่าจะมีคนอื่นมาคอยทำนู่นทำนี่ให้เขาแต่เขาก็จะไม่เอาเท่าไหร่
ใช่ไหม
ค่ะ
โมเมนต์นั้นเป็นยังไงบ้างครับคุณแม่ตอนที่อุ้มเขาครั้งแรก
เหมือน เหมือนอุ้มลูกตอนเราคลอดใหม่ ๆ อะ
เออ
ค่ะ เหมือน เหมือนกันเลยค่ะ เขาจะแบบ <tsk> คือเขาเหมือนเด็ก เหมือนทารกมากเลยค่ะใช่
คุณแม่มีสอนเทคนิคอะไรยังไงในการเลี้ยง
ก็ สอน สอนตั้งแต่อุ้ม ป้อนนม เปลี่ยน Pampers อาบน้ำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เบลเล่เขาก็จะคอยดูว่าทำยังไง อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหลัก ๆ เนี่ยเราจะเป็นเขาอยู่ตลอดกับลิซ่ามากกว่า เพราะว่าแม่จะออกไปนู่นไปนี่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม แล้วเป็นไงครับ skill การเลี้ยงเด็กของเบลเล่ใช้ได้ไหมครับ
ใช้ได้เลยค่ะ อนาคตถ้ามีลูกนี่ผ่านแน่นอนค่ะ <laughs>
อายานี่คือเหมือนเป็นการฝึกเป็นแม่คนนะ
ค่ะ
และในทุกๆวันครับเมื่อลิซ่าตื่นนอนก็จะได้เวลากินอาหารว่างครับซึ่งน้องลิซ่าจะรู้เลยว่าถ้าได้นั่งเก้าอี้เมื่อไหร่ก็จะได้เวลาอร่อยแล้วล่ะครับซึ่งวันนี้พี่เลโอขอขูดกล้วยน้ำว้าป้อนน้องลิซ่าครับ ซ้อมไว้ก่อนนะครับพี่เลโอครับถึงเวลามีเบบีจะได้ทำเป็น <laughs>
เอาละครับ ตอนนี้ได้เวลามาอาบน้ำน้องลิซ่ากันแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นกิจวัตรประจำวันที่ทำกันตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทุกวันตอนเช้า
ดูไปแล้วครับน้องลิซ่าก็เหมือนเด็กทารกคนหนึ่งนะครับทุกๆวันก็ต้องอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายด้วยสบู่อ่อนๆของเด็กแต่แหมดูท่าทางนายเลโอจะไม่ค่อยถนัดการอาบน้ำเด็กซะแล้วครับน้องลิซ่านี่ดิ้นไปดิ้นมาไม่ค่อยให้ความร่วมมือครับ
จ้ะ เสร็จแล้ว
ซึ่งพอหลังอาบน้ำเสร็จก็ต้องเช็ดตัวเป่าไดให้แห้งทาโลชั่นบำรุงผิวแล้วก็มาถึงอีกขั้นตอนที่สำคัญก็คือการใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปครับซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแหมลิซ่านี่ดิ้นไปดิ้นมาไม่ยอมให้ใส่ครับแต่สุดท้ายก็แต่งตัวใส่ชุดสวยงามจนได้ครับนายเดลของเราก็ทำหน้าที่พ่อบุญธรรมได้ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย
เบลเล่ครับ แล้วอย่างนี้เวลาคุยหรือว่าสื่อสารกับลิซ่าเนี่ย เราคุยกับเขายังไง
ก็คุยภาษาคนเลยอะค่ะ เพราะว่าลิงส่วนใหญ่อะค่ะ เขา เวลาเขาฟังเขาก็รู้เรื่องนะคะว่าอันนี้แปลว่าอะไร
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เวลาดุเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ดุยังไงครับ
เสียงเราจะขึ้นใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะรู้สึกว่า
อ๋อ
เฮ้ย กลัว ชอบไปงับนู่นงับนี่ แล้วก็ชอบแบบไป ไปอมอันนู่นอันนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันสกปรกอะค่ะ เราก็จะแบบ แอ๊ะ ๆ ลิซ่าไม่เอานะ เขาก็จะปล่อย
อ๋อเขารู้เรื่องเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้วางเรื่องของการฝึกเขาไว้ยังไงบ้างครับ ขั้นตอนต่อไปต้องฝึกให้เขาทำอะไรบ้าง
ก็เดี๋ยวพอครบ หนึ่ง ปีอะค่ะ เราก็จะให้เขาเริ่มเดิน สอง ขา เพราะปกติลิงชิมแปนซีเนี่ยเขาจะแบบ สี่ ขา
ครับ
แต่ว่าพอ สอง ปี เขาก็จะ เราก็จะต้องจับเขาจูงมือ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เดินไปด้วยกัน
อ๋อแสดงว่าเวลาเราเห็นลิงชิมแปนซีในสวนสัตว์ที่เขาเดินสองขาได้เนี่ยไม่ได้เกิดจากธรรมชาติต้องเป็นการฝึกเหรอครับ
อันนั้นฝึกใช่ค่ะ เป็นการฝึกหมดเลยค่ะ
ถ้าพูดถึงลิงชิมแปนซีครับเป็นลิงที่มีความคล้ายมนุษย์มากครับมีความฉลาดเรียนรู้เร็วครับจดจำพฤติกรรมทำตามคนเลี้ยงได้ซึ่งคุณเบเล่ครับจะเลี้ยงลิซ่าให้เติบโตแข็งแรงและมีความพร้อมที่จะกลับเข้าฝูงเพื่ออยู่ตามธรรมชาติซึ่งภายในสวนสัตว์และฟาร์มจระเข้สมุทรปราการครับเขามีแผนกอนุบาลดูแลลูกลิงโดยเฉพาะแต่ละตัวครับก็จะมีพี่เลี้ยงคอยประคบประหงมอย่างดีสอนการแสดงต่างๆอย่างพี่อาร์มพี่ชายของลิซ่าถือเป็นซุปตาดาราดังของที่นี่ใช่นะครับมีความฉลาดแสนรู้ดูสิครับแหมใส่เสื้อผ้าเองก็ได้ถีบจักรยานก็เป็นแถมเล่นเซิร์ฟสเก็ตได้พลิ้วเลยทีเดียวจนคนอย่างผมนี่อายลิงไปเลยละครับเนี่ยซึ่งทั้งหมดนี้เกิดจากความรักความผูกพันที่ครอบครัวคุณเบลเล่มีให้กับสัตว์เลี้ยงครับจะเป็นคนเป็นลิงหรือสัตว์ชนิดไหนก็มีหัวใจครับรับรู้ได้ถึงความรักอยากได้ความอบอุ่นเหมือนกันครับซึ่งครอบครัวของคุณเบลเล่ก็เป็นตัวอย่างเรื่องนี้ได้ดีมากๆครับรายการไทยทึ่งก็ขอให้น้องลิซ่าแข็งแรงโตไวๆเป็นเบบีที่น่ารักไม่ดื้อไม่ซนเลี้ยงง่ายๆนะครับ
ครับในฐานะที่ผมเองเนี่ยนะฮะก็มีเลี้ยงลูกลิงสองตัวด้วยกันนะแต่ว่าเป็นคนละพันธุ์กันนะครับก็ต้องชื่นชมนะฮะน้องเบลเล่แล้วคุณแม่มากๆเลยนะครับที่ดูแลเอาใจใส่แล้วก็เลี้ยงลิซ่าได้มาน่ารักขนาดนี้นะครับ ฝากข้อคิดนิดนึงสำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์อะครับ
ก็ถ้าเกิดว่าคนที่เลี้ยงสัตว์นะคะก็ศึกษาข้อมูลของสัตว์ชนิดนั้นให้ดีก่อนนะคะที่จะเริ่มเลี้ยงเพราะว่าเราก็ต้องรู้ศึกษาว่าแบบเออนิสัยเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ปรับให้เข้ากับเขาให้ความรักเขาเต็มที่ค่ะเขาก็จะรักเราเหมือนกันค่ะ
นะหลายๆคนนะฮะก็สามารถติดตามความน่ารักได้นะครับผมในช่อง YouTube ใช้ชื่อว่า
เบลเล่จังเกิลค่ะ
Belle Jungle นะครับ แล้วทีนี้แฟนคลับถ้าอยากจะเจอน้องลิซ่าตัวเป็นๆเนี่ยอยากเล่นอยากถ่ายรูปด้วยเนี่ยได้ไหมครับ
ได้ค่ะก็มาที่ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการค่ะมาถึงแล้วก็หาที่จุดลูกลิงอะค่ะถ้าเกิดว่าน้องลิซ่าไม่ได้นอนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ่ายรูปกับน้องเขาได้เล่นกับน้องเขาได้ค่ะ
ครับผมนะฮะอ่ะโอเควันนี้นะถือว่าเป็นหนึ่งวันนะที่เติมเต็มความรู้สึกดีๆนะฮะกับน้องลิซ่านะครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณมากนะเบลเล่และคุณแม่ด้วยนะฮะขอบคุณคร
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบั
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
บนะ
คุณมากค่ะ
ค่ะ
ลิซ่าไปแล้วบ๊ายบายอ่ะจุ๊บส่งท้ายหน่อยจุ๊บส่งท้ายหน่อย
ลิซ่าบ๊ายบายลูก บ๊ายบาย อ่ะจุ๊บจุ๊บหอมหอม
อืมสดชื่น